ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำแผนแม่บทโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย รวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนแม่บทระดับจังหวัด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย จึงได้จัดเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ในวันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เพื่อนำแผนไปสู่การปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านการจัดเวทีสื่อสารให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอาทิ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กร เกษตรกรและเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้หน่วยงานได้นำโครงการ หรือแนวทางจากแผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไปร่วมขับเคลื่อนกับแผนปฏิบัติงานของหน่วยงาน ซึ่งได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีเปิด และได้มีการบรรยายพิเศษ จากนายสรัญพงษ์ฟุ้งเกียรติ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ และพันตำรวจโทอิทธิพลบุญพินิจผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและคุ้มครองสิทธิเกษตรกรในหัวข้อการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกร จากนั้นในภาคบ่ายสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยได้แบ่งกลุ่มจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายผ่านการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเกษตรกรรมภายใต้โครงการจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรม ซึ่งการจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรมเป็นไปตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ในบทบาท ภารกิจของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในมาตรา 11 บทบาท ภารกิจของสภาเกษตรกรจังหวัดในมาตรา 33 อนุ 6 และบทบาทภารกิจของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตามมาตรา 38 อนุ 2 โดยรวบรวมศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และข้อมูลจากกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อจัดทำข้อเสนอให้คำปรึกษาเสนอความคิดเห็นต่อนโยบายกฎหมายข้อตกลงที่เกี่ยวข้องที่อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม หรือเรื่องร้องเรียนปัญหาความต้องการหรือจากการศึกษานโยบายที่มีอยู่เดิมที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยแบ่งกลุ่มทำเวิร์กช็อปที่ได้รับมอบหมายจากสภาเกษตรกรจังหวัดเลย ดังนี้ 1. การจัดทำข้อเสนอในประเด็นด้านการออกเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. การจัดทำข้อเสนอในประเด็นด้านการขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ 3. การจัดทำข้อเสนอในประเด็นด้านการจัดสวัสดิการเกษตรกร 4. การจัดทำข้อเสนอในประเด็นด้านการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวเป็นรูปแบบการทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อเป็นการกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสนับสนุนการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัดให้สามารถจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรม